กบินบุรี กบินบุรีก็จะเสร็จแล้ว <laughs> ทั้งหมดเนี่ยสาขาทั้งหมดเนี่ย ที่พูดมาเนี่ยนะ เข้าไปได้ทุกที่นะ เข้าไปกินนอนสวดมนต์ ฟรีนะฟรี เวลาตายก็เผา เดี๋ยวที่นี่ซื้อเตามายัง ซื้อเตาเผามาไว้ฮะ ที่จริงไม่จะเป็นหรอกเผา ซื้อฟืนมาเก็บไว้ดีกว่า หรือไม่ก็ยางรถดีกว่านะ ง่ายดี เวลาใครตายก็เอายางรถมากองแล้วก็ยกขึ้นยางแล้วก็เผาเลย ประมาณสักชั่วโมง2 ชั่วโมงนี่ก็ คงไม่มีอะไรแล้วเหลือ ไม่เหลืออะไรแล้ว <laughs> แต่โชคดีนะที่นี่ยังไม่มีใครตาย แต่ที่ถ้ำนะเป็น10นะฮะ ตอนที่ตั้งแต่หลวงตาอยู่ ศพแรกคือ คนแถวนั้นน่ะ มันหนาวอ่ะเดินมาแล้วก็ตายหน้าวัดนั่นน่ะ แกก็นอนตายเลยไม่ถอดเสื้อผู้เฒ่าถอดเสื้อ หนาวหนาวแกไม่ใส่เสื้อ แกกินยา บ้านแกอยู่ติดกับเมืองจีนนะ ข้างบนอ่ะแกมาอยู่เนี่ย แกตายเสร็จเขาก็ยก ก่อนนี้ตอนหลวงตาออกมาจากถ้ำมาอยู่ตรงนั้นน่ะ ทางขึ้นกุฏิหลวงตานั่นแหละเผาตรงนั้นแหละตรงกุฏิใหม่นี้แหละ เอาฟืนมาก็ยกศพไม่มีโลงนะจิ๋วยกขึ้นไปอ่ะ มันก็หน้าฝนน่ะ ใช่ไหมฝนก็ลินลินลิน คนแก่อย่างว่านั่นน่ะ มีแต่คนแก่นะมาเผาอ่ะ พอก็จุดไฟเสร็จเขาหนีกลับหมดกลับบ้านหมดเลย เหลือใครอ่ะ เหลือหลวงตาองค์เดียว <laughs> เฝ้าศพ เฝ้าศพคนตายเฮ้ยอิ๋ว ตายใหม่ๆนะเว้ย เหมือนย่างเนื้อนี่แหละ หอมนะเว้ย เหมือนเลยย่างเนื้อสดย่างยะเขาที่เราย่างกินกันนี่แหละ ไม่นานสับเปลือมาถึงเวลาเมาไปเฉือนมากินนะ มีเหล้าสักขวดหนึ่งนะ โอ้โห กินด้วยสบายเลยนะ หอมจริงๆหลวงตาก็นั่งเฝ้าอยู่นั่นนะ สักพักก็ ขึ้นไปนอนแถวนั้นนะ ไม่มีอะไรมนุษย์เนี่ย เผาแล้วก็ไม่เช้ามาก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ไม่มีอะไรเลย ไม่มี กระดูกก็เอาไปไว้เนี่ยกอหญ้ากอไผ่แถวนั้นนะ ไม่มีไม่ได้ทำพิธีกรรมอะไร แล้วตายแล้ว มีบางคนโอ้โหถอไปโน่นนะไปลอยอังคารนะ ไปลอยทำไม มีประโยชน์อะไรไม่อยู่ ไม่มีเลย ไปเที่ยว เอากระดูกไปเที่ยวทะเลแล้วก็ไปช่อนลง ให้ปลา มันกิน มันคงไม่กินมั้ง มันเป็นกระดูกมันกินเหรอ ไม่กินมั้ง เป็นความเชื่อ จริงๆคนตายเนี่ยนะ มันก็ไปตามกรรม ออกจากร่าง ก็ไปตามกรรมใช่ไหม กรรมอารมณ์สุดท้ายไปไหนก็ไปนั่นนะ เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกไง เนี่ยเราต้องฝึกขึ้นพรหมให้ได้นะ พรหมโลก มันไม่ได้ยากหรอก ถ้ามันยากก็ไม่มีใครขึ้นได้สักคนแหละ <laughs> ใช่ไหม มันไม่ยากตอนเนี้ยกินนอนสวดมนต์นี่แหละ ทำอารมณ์ให้สบายก็อารมณ์พรหมแล้วฮะ มันก็เกิดความเคยชิน ความเคยชินมันเกิดจากเราฝึกทุกวันไง ลองคิดดูว่าเราชิน อารมณ์ทางโลกตั้งแต่จำความได้อะ เรียนหนังสือ พ่อแม่ก็เขให้กอเก๋ยกอไก่ขอไข่อยู่นั่นน่ะ <laughs> พอเรียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกเสร็จแล้ว <laughs> มันก็รวมกันแล้ว ไม่มีแล้วกอไก่ มันเป็นตัวหนังสือแล้วไง ใช่ไหม เนี่ยก็กอไก่ขอไข่ขอขวดอะไรเนี่ยไปเรื่อยๆถึงฮอนกฮูก พอเรียนจบกอไก่ถึงฮอนกฮูกแล้วก็ไม่มีแล้วกอไก่ เป็นตัวหนังสือไปเลย ไปไหนก็ไปเลยไปไหนเลยประมาณนั้นนะ มันไม่ย้อนเก่าแล้ว ใช่ไหม ประมาณนั้นแหละ เสร็จแล้วก็เรียนทางโลกแล้วตอนเนี้ย เรียนอาชีพ ไอ้ที่จบป.ตรีป.โทนะ โกนหัวอยู่วัดนะถ้ำเมืองนะเต็มเลย หลวงตาแล้วมันเรียนไปทำไมวะ <laughs> เรียนแล้วก็ยังมาบวชอยู่ <laughs> ใช่ไหม เรียนแล้วก็ต้องไป <laughs> คนในยุคนี้ เรียนเพื่อ ทำงานเลี้ยงชีวิต นะ ถ้าไม่เรียน ก็ต้องทำงานหนักหน่อยใช่ไหม ถ้าเรียนก็ทำงานเบาหน่อยอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเรียนมาก เรียนเยอะ พวกนี้หนักเยอะ กายไม่หนักหรอกแต่จิตมันหนัก หนักไหม ระหว่างหนักกายกับหนักใจเนี่ย อันไหนลำบากกว่ากัน หนักใจ โหแบกไปเนาะ ไปไหนก็แบกไปด้วย หนักกายเนี่ยแบกของเนี่ย ถ้าวางมันก็ ไม่หนักแล้ว แต่หนักใจเนี่ยออกยากนะ ใช่ไหม เรียนเพื่อ ทำงานเลี้ยงชีวิต แต่รุ่นหลวงตาเนี่ยพอโตเป็นหนุ่มๆเนี่ย คนแถวบ้านเขาจะถามว่าเอ้ยมึงไปหาที่ทำกินหรือยัง จำได้ไหมว่าบ้านอยู่นู่น ไม่มีโรงพยาบาลด้วย คนก็น้อย ไปถางก็เถอะ ถางทำไร่ทำนาถางเอาใครอยากได้เท่าไหร่ก็ถาง เรามันรู้ไม่เท่า รู้ไม่ไกลไง ถ้าเรารู้ป่านนี้เนี่ย ไม่ต้องเรียนละกูรวยแล้วล่ะ เอาก็ถางไว้สิ คนที่โลภมากโบราณน่ะรวยทุกราย รุ่นลูกก็รวยรุ่นเขาน่ะลำบาก เพราะเขาถางไว้ <laughs> พอนานเข้านานเข้าพอตัวแก่มาแถวนั้นมันเจริญขึ้นมันแพงนะ ใช่ไหม ขายที่ไปนิดเดียวเนี่ยกินได้ตลอดชีวิตเลยไม่ต้องเรียนหนังสือ โบราณเป็นอย่างนั้น สมัยก่อนนะพูดถึง แม่เขาก็จะ ทอผ้าเขาก็เลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมอะไรประมาณนั้นนะ เป็นโบราณจริงๆสมัยนี้ไม่ได้แล้วฮะ โลก เยอะ โลกกินเยอะ โลกมันเปลี่ยน มันเจริญวัตถุ อยู่ลำบากนะโยกโลกเนี้ยยิ่งยุคนี้ ถ้าหนีได้หนีมาเหอะ อย่าไปอยู่ในเมืองใหญ่ๆนะ เมืองใหญ่ๆอยู่ลำบากนะ น้ำท่วมก็แย่แล้วล่ะ แผ่นดินไหวเนี่ย ไฟไหม้ สงครามเนี่ย ลำบาก โชคดีมาอยู่เนี่ยท่าด้วงเนี่ย ปลูกไว้เหอะเนี่ยแถวเนี่ยที่แถวนี้เป็นของเราหมดนะอนาคต อ้าว มันเกิดวิกฤตมันมาได้ไหมเอา มันมาไม่ได้ มันเป็นที่ของใครแล้วไม่มีใครอยู่ก็ถางเอาเลยไง จริงไหม ไม่มา ไม่มาก็ยังไม่รู้เลยอีก10 ปีข้างหน้านะเกิดคนทางโน้นเขาตายเกือบหมดแล้วมันมาไม่ได้แล้วถามว่าที่ของใครนี่ไม่รู้ ยึดบางสกุลเลยยึด บางสกุลไว้ชาติเดียว ตายแล้วก็เอาไปไม่ได้อีกแล้วเป็นของคนรุ่นหลังต่อไป เห็นว่าแต่เกิด นั้น สถานที่เรา สร้างไว้เนี่ย เราสร้างไว้ให้ท่านมาสวดมนต์นะ มาเตรียมตัวตาย ตายเท่ๆหน่อยนะ อย่าไปตายเจ็บปวด ตายแบบยิ้มๆออกพรรษาเนี่ยไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะไปสร้างที่ ไหนอะ ชุมแพกับที่ตรงเนี้ย ช่างเขาไปดูแล้วนะชุมไอ้ที่ อะไร ด่านขุนทดอะไปดูแล้ว ก็จะสร้างศาลาสร้างส้วม แล้วก็ทำเป็นที่สวดมนต์ แค่นั้นแหละ แล้วก็ บริการฟรี เวลาตายก็ป่าช้าแถวนั้นน่ะใกล้ติดกันน่ะ ยกไปเผาเลย ไม่มีกรรมวิธีอะไรหรอกใช่ไหม โลกนี้ไม่แน่นอนหรอก นี่สังเกตไหม โรคระบาดมาเนี่ย ประเพณีหายไปเกือบหมดแล้ว ประเพณีสงกรานต์ประเพณีลอยกระทงเนี่ยลองโรคระบาดเนี่ยใครจะไปไม่ลอยกระทงอ่ะ <laughs> สงกรานต์เขาจะลดมันไหม <laughs> ถ้าเกิดสงครามเกิดภัยธรรมชาติเกิดโรคระบาดเนี่ย ประเพณีเหล่านี้หายไปหมดเลย ในอดีตก็มีอย่างนี้แหละท่านบอก หลวงพ่อท่านบอกในอดีตก็อย่างนี้แหละ มันจะหายไปก็ต่อเมื่อ มนุษย์นี่แหละท่านว่า มนุษย์ฆ่ากันมั่งสงครามมั่ง ภัยธรรมชาติมั่งโรคระบาดมั่งเนี่ย ตัวเนี้ย แล้วเสร็จแล้วมันหยุดก็หยุด หยุดกันนะเพราะมันตายเกือบมันเยอะแล้วเนี่ย มันก็เลยเหลือไว้ไง <laughs> ทีนี้มันก็เริ่มสงบขึ้น พอสงบขึ้นแล้วก็เริ่มละ เริ่มกระจายพันธุ์ออกไปละ เริ่มมากขึ้นเริ่มมากขึ้นเอาเริ่มมากขึ้นเริ่มวุ่นวายอีกละ เริ่มเจริญแล้วเสื่อมเจริญแล้วเสื่อมเนี่ย มาอยู่ยางงามมีโชคดีนะฮะ มาเสวยบุญ นะ ไม่ต้องทำงานนะ มีกินทุกวันนะ เดี๋ยวนี้เลี้ยงอะไร จับฉ่ายไข่พะโล้ลวกผัก น้ำพริกผักต้มโอ้โหสุดยอดเลย หลวงตาไม่ได้กินอาหาร มานานแล้วหลายวันแล้วนะ ไม่ได้กินข้าวเลยนะ กินไข่ต้มกับกล้วยกับผลไม้กับ ตรงนี้แหละ จิ๊กจิ๊กจ๊อกจ๊อกไม่ได้กิน น้ำหนัก ลงไป หลายโลแล้วนะ 3 4 5 โลแล้วนะ วันนี้กินไข่4 ลูก แล้วอะไรอีกมันจำไม่ได้แล้ว มันไม่มีอะไรก็เลยกินข้าวแตนไม่มีอะไรกิน มันไม่มีไง มันตอนเช้ามันไม่มีขายไง ผลไม้ก็ไม่มีไง มีองุ่นนิดหน่อย ก็อย่างเงี้ยพรุ่งนี้ก็เหมือนเก่า ไข่ต้ม ไข่พะโล้ แล้วก็ผัก ผลไม้ ไม่กินละ ไม่กินอีกนาน ก็คงนั่นน่ะจนตายนั่นน่ะ อ้าวทำไม จริงๆเรื่องจริงนะเนี่ยไม่กินถามตู้สิ หลวงตาไม่กินจริงๆนะ เป็ดย่างเต็มเลย อาหารอย่างดีนะ มองแล้วก็ยิ้มยิ้มไม่กิน <laughs> ดูว่าเราจะ <laughs> น้ำลายจะหกไหมประมาณเนี้ย หิวหิวเนี่ยเองมองแล้วน้ำลายจะ ยืดออกไหม ถ้าน้ำลายยืดออกแล้วยังควบคุมไม่ได้แล้ว อ้าวมาถูกแล้วหิวหิวเนี่ย ปกติคนหิวเนี่ย เห็นไก่ย่างมันก็น้ำลายยืดแล้วใช่ไหม <laughs> ไม่กินนะ กินไข่ฮะ กินไข่กินกล้วยกินผลไม้กินผักต้ม จิกจิกจอกจอกขนมนมเนยมั่งเล็กน้อยอะไรประมาณเนี้ย หลายวันแล้วฮะ น้ำหนักเริ่มลดละ ใครอ้วนๆนะไม่ยากหรอก คนอ้วนนี่ อยากผอมนี่ง่ายฮะ ก็อย่ากินดิก็กินน้อยไง ถ้าคนผอมอย่างเนี้ยอยากอ้วนโอ้โหโคตรยากเลยมันต้องกินสารพัดอย่างนะกินกินมันไม่ให้หยุดอ่ะ ไม่กี่เดือนก็พออ้วนแล้วล่ะใช่ไหมล่ะ ถ้าอ้วนเนี่ยกูไม่กินน่ะ กินน้ำกินลมกินอะไรไปนะ ไม่กี่เดือนหรอกผอม อ้าวจริงหรือเปล่าล่ะ ก็จริงนะไม่ต้องไปกินยา ยาลดความอ้วนนะไปกินทำไมอ่ะไม่กินข้าวไม่กิน ไอ้ที่ไม่เป็นประโยชน์ไม่ต้องกินนะไอ้พวกน้ำตาลพวกอะไรพวกเนี้ย ก็กินไอ้ที่เป็นผัก เป็นผลไม้บางอย่างเป็นไข่เนี่ย กินยังไงไม่อ้วนหรอก ใช่ไหม มันต้อง พยายามทำเพราะมันเกิดมีเหตุการณ์ ในโลกมันไม่แน่นอนใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิด ภัยธรรมชาติเกิดถนนขาด โน่นนี่นั่น ขนส่งมาไม่ได้ล่ะ จะกินอะไร ลองพิจารณาดีๆ <laughs> กินอะไร <laughs> เห็นเหรอสงครามเขารบกันอยู่นั่นนะกำลังหิวโหยกันอยู่ตอนเนี้ยที่โน่นเห็นไหม กำลังหิว ลองคิดดูเลยลำบากขนาดไหนในโลกเนี้ย ฉะนั้น ไม่ต้องไปไหนหรอกเนี่ยเขาอยู่อย่างงามเนี่ยอยู่เนี่ยแหละ เวลาตายเดี๋ยวเขาก็เผาให้หรอกไม่ต้องไปแจ้งหรอกญาตินะ ญาติเรามีเยอะแยะ เนี่ยเวลาเราสวดมนต์ญาติเราก็มาสวดด้วยไง ผีไงผีเป็นญาติเราใช่ไหม จริงไหม ท่านให้สวด มีคนถามหลวงตาว่าทำไมเราต้องสวดวน ถ้าใครทำได้ใช้เวลา สักพักหนึ่ง จะเข้าใจว่าสวดวนไปวนมาในสวดเพื่ออะไร เพื่อไม่ให้กระแสมันไปไหน ให้จิตอยู่กับ พุทธคุณ อยู่กับพลังงานของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ซึ่งมันมีในโลกเนี่ยเมื่อคืนหลวงตาก็อธิบายนะ ความดีที่พระพุทธเจ้าทิ้งไว้พระพุทธเจ้าพระอรหันต์พระปัจเจก คือมนุษย์ที่ทำความดีทิ้งไว้เนี่ย เขาไม่ได้เอาไปด้วยนะ เวลาตาย กรรมเราก็เหอะ เราก็เอาไปไม่ได้หรอก เอาไปได้แต่ความรู้สึก คือการบันทึกมีก็ถามเมื่อกี้เนี่ย การบันทึกเนี่ยคือความรู้สึกนะฮะ สิ่งที่เราทำมันก็อยู่ตรงที่เราทำนั่นแหละ พระพุทธเจ้าในอดีตโอ้ มีกี่องค์อ่ะ ท่านหลวงพ่อท่านบอกอธิบายบอกว่า มีแล้วในโลกเนี่ยเพียงแต่เองน้อมมาที่จิตเนี่ย น้อมมาทุกวันเนี่ยคือการสวดมนต์นี่แหละท่านว่าการ บันทึกพุทธมนต์นี่แหละ ทีนี้เวลาสวดเนี่ย พลังงานมันน้อมมาเนี่ยจิตเราสว่าง แล้วขึ้นอะไรจะเข้า ไม่มี ถ้าเราสวด บ่อยๆนะเนี่ยอยู่เนี่ยกินนอนสวดมนต์กินนอนสวดมนต์เนี่ยจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย โดยไม่มีกังวลเรื่อง ที่อยู่อาศัยเรื่องอาหารเรื่องอะไรผมไม่มีกังวลเลยเพราะมันมีกินอยู่แล้ว ไม่ต้องกินมากกินพอดีแหละ กิน ทำงานทางจิตไม่ได้ทำงานทางธาตุมาก เดินก็เนี่ยเข้าห้องเนาะ อยู่แถวๆเนี้ย ทนอยู่แถวๆเนี้ยสักชาติหนึ่ง หลวงตาถ้าไม่รู้อะไรเนี่ยคงไม่ใช่อะ ไม่ใช่ แล้วไอ้ชาติเดียวเนี่ยนะ หลวงตาเชื่อท่าน ถึงได้ทำ <coughs> ท่านบอกอย่าห่างจากกรรมฐาน เพราะมันเป็นคลื่นที่ต้องเลี้ยงชีวิตท่านบอก เลี้ยงชีวิตเราเนี่ย เลี้ยงชีวิตเรายังไม่พอด้วยท่านบอกเองสามารถจะนำพลังงานในโลกเนี่ย มาเลี้ยงตัวเองมาเลี้ยงวิญญาณ มาเลี้ยงมนุษย์ มาเปลี่ยนมนุษย์เปลี่ยนอะไรได้หมดเลยท่านบอก อยู่ในโลกเนี่ยท่านว่าไม่ได้ไปไหน มันพิสูจน์ได้ ดังนั้นตอนที่สวดมนต์ใหม่ๆหลวงตาถึงพิสูจน์ไง พิสูจน์ไปเรื่อยๆค่อยๆทำค่อยๆพิสูจน์ไม่ใช่ว่า โห ปี2ปี3ปีเนี่ย ยังขี้เกียจอยู่ก็โอ้ไม่ต้องไปเรียนอะไรแล้ว ป.ตรีเขายังเรียนตั้ง4ปี4ปีเนี่ยจบมาแล้วไม่รู้จะทำงาน ได้ทำหรือไม่ได้ทำ ทีนี้ถ้าได้ทำงานไหนจะทำธุรกิจโน่นนั่น มีโอกาสรวยไหม อาจจะมีรวยหรืออาจจะไม่มีรวย <laughs> แต่สวดมนต์เนี่ยหลวงตาเชื่อว่ารวย ยังไงก็รวย ทำจริงๆนะยิ่งแก่ยิ่งรวยอ่ะ ยิ่งแก่ยิ่งโอ้โห แจกตลอดเวลา นอนก็แจก เดินไปเดินมาก็แจก แจกอะไร แจกบุญ บุญมันมีในโลกเนี่ย น้อมมาที่นะโมพุทธายะพวกเราทั้งห้าพระองค์อะ <laughs> มาแน่นอน แล้วก็แจกไปสิใครมีทุกข์ก็แจกไป เห็นหน้าเราก็สุขแล้ว เห็นหน้าเราก็ลืมแล้วเรื่องทุกข์ประมาณเนี้ย ถ้าทำได้นะ หลวงตาว่าคิดอะไรไม่ออกคงไม่ใช่หรอก เพราะหลวงพ่อท่านอธิบายชัดๆเลยว่า พลังงานไม่สูญไปจากโลกกรรมที่เองทำไว้ในโลกเนี่ยมันไม่ไปไหนหรอกท่านบอกตั้งแต่พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพระอรหันต์ยังอยู่ เองทำไมไม่เอามาเป็นประโยชน์ล่ะ หลวงตาถึงบอกว่าอย่าไปเรียนทางโลกอะ บางคนบวชมา ไปบวชเรียนเรียนทำไม เป็นฆราวาสยังเรียนมาบวชแล้วยังไปเรียนอยู่เนี่ย พระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องจิตวิญญาณท่านสอนเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดท่านสอนเรื่องของกรรมเรื่องของนรกสวรรค์การเวียนว่ายตายเกิดมันไม่เห็นน่ากลัวตรงไหนถ้ารู้จริงๆนะ เอาให้มันจริงๆจังๆอ่ะ จะได้มีประโยชน์กับ บิดามารดาหมู่ญาติ ผู้มีพระคุณเจ้ากรรมนายเวรของเราในอดีตชาติโน้นนะมาถึงปัจจุบันเนี่ย มันไม่ได้ไปไหนนะ มันยังอยู่นะ ยกเว้นคนที่เขาฝึก ไม่เกิดเขาไม่เกิดแล้วก็โอเคแล้วนะ แต่เรายังเกิดอยู่เนี่ยนะ ต้องทำท่านบอกทำไมทำไม่ได้หลวงตาก็เชื่อท่าน ก็ทำตั้งแต่อายุ29แล้วลองคิดดูดิ ตอนนี้อายุ17นะเนี่ย17ใช่ไหม เฮ้ย17หลายๆรอบ มันก็เป็น778ใช่ไหม อย่ากลับนะฮะ78อย่าไปกลับ พูดถึง ถ้าเราทำไม่หยุดเนี่ยนะ จิตกับกาย มันอยู่ด้วยกันตอนที่เราเกิดนะ จิตกับกายมันอยู่ด้วยกันเข้าใจไหมตอนเราเกิดนะ ตอนปฏิสนธิเนี่ยจิตกับกายมันอยู่ด้วยกัน จิตมันควบคุมกาย บางครั้งกายก็ควบคุมจิต ถ้ากายป่วย กายก็บีบจิตควบคุมจิต <laughs> ถ้าจิตป่วย <laughs> จิตก็ควบคุมกาย <laughs> จิตมีทุกข์กายก็ทุกข์จิตมีสุขกายก็สุขกายมีสุขจิตก็สุข ก็ต้องระวังทั้งกาย ก็ทั้งใจ กายเกิดจากอะไร เกิดจากของมีคม เกิดจากของมีพิษที่เรากินเข้าไป นั่นแหละ <laughs> ก็ระวังดิ ระวังในการกินใช่ไหมล่ะระวังกายอ่ะ ก็เรื่องกินอ่ะ กินจากเข้าในปากมันก็เข้าไปในกายใช่ไหม ลองกินเหล้าดูดิ กายเป็นไงล่ะ เมา กายไม่ได้เมาหรอกจิตมันเมา เพราะจิตมันควบคุมกายอยู่ <laughs> มันเข้ามาในกายมันก็ออกที่จิต <laughs> ท่านว่า อายตนะ ทั้งห้าหรือทั้งหกก็จำไม่ได้แล้ว ตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียงเข้าเข้าออกออกจิตเป็นตัวบอก มันรู้มากเลยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา <laughs> มันเรียนอะ หัวสมองไม่พันกัน พวกเรียนโลกมากนะ บางคนเรียนไม่ทันเลยเบอร์ เลยซึมเลยเศร้าเลยเป็นโรคอะไรเลย ที่จริง <laughs> เรียนโลกนะ ไม่ได้ปลอดภัยนะเรียกว่าปลอดภัยนะ ไม่ได้ปลอดภัยนะเรียนธรรมนี่ปลอดภัยแน่นอน เพราะทำยังไงให้หัวสมองมันโล่งไม่ได้คิดอะไร ให้มันอยู่กับกระคลื่นของความดีคลื่นของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะ ท่านว่าเองเรียนธรรม สุดๆเนี่ย เองก็รู้โลก ถ้าเองเรียนโลกเนี่ย จ้างให้เองก็ไม่รู้จักธรรมหรอก เองอย่าลืมว่าโลกกับธรรมมันอยู่ด้วยกัน สมัยที่เองเกิด เองบันทึกโลกล้วน ตอนนี้เองมาฝึกกรรมฐาน จิตเองก็อยู่กับธรรม อยู่กับธรรมชาติ คืออยู่กับการสวดมนต์อยู่กับพลังงานของพุทธมนต์ อยู่กับไตรสรณาคม เองก็ห่างจากความรู้สึกทางโลก ทุกครั้งที่เองสวด ใช่ไหมล่ะ ถ้าสวดไปนานๆเข้าสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบันทึกบุญไปนานหลายวันหลายเดือนหลายปี มันก็จะเข้าใจ ธรรมมันก็จะมาที่โลก โลกมาที่ธรรม ธรรมมาที่โลก เองแก้ไขตัวเองได้ เองก็แก้ไขคนอื่นได้นะ เองก็สามารถจะนำ พลังงาน ที่เองบันทึกทุกวันเนี่ย ให้กับภพภูมิโลกวิญญาณที่มันเป็นทุกข์ ท่านย้อนมาถึงโลกวิญญาณแล้วตอนนี้ วิญญาณก็คือผีก็คือวิญญาณ มันไปจากมนุษย์ มนุษย์ที่ตายเนี่ยไปวิญญาณไปหมดละ มันตายเพราะเหตุใด เพราะมันควบคุมธาตุไม่ได้ธาตุทั้งสี่ควบคุมไม่ได้ เกิดจากของมีคม พิษ เกิดจากแก่ชรา ไปตามธรรมชาตินั่นแหละ ทีนี้เวลาออกไปเนี่ยควบคุมไม่ได้มันออกมีสองอารมณ์ อารมณ์สุขกับอารมณ์ทุกข์ ทุกข์ก็คือ สิ่งที่ทนไม่ได้คือมันบีบ จิตมันบีบธาตุมันบีบ ถามว่าอยากออกไหมไม่มีใครอยากออกหรอก ลองปวดหัวปวดท้องดูดิ อย่าไปกินยานะ ปล่อยมันปวดอยู่งั้นน่ะ เอารถมารับ มันสลบไปแล้วเอารถมารับไปถึงโรงพยาบาลก็ตายแล้วล่ะ หมอก็บอก ทนพิษบาดแผลไม่ได้ <laughs> ใช่ไหมล่ะ